สบายดี สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนครับ สวัสดีเด้อพี่น้อง กำลังสินึ่งข้าวกิน บ่ได้กินเนาะข้าวเช้า แก๊สผัดเพ จั่งแม่นมีแต่แนวเพเด้ เมื่อย กำลังสินึ่งข้าวกินว่าไอ้แก๊สเพงลืออยู่ โอ้ กำลังว่าจูดแก๊ส กลิ่นมันคือแฮงแท้ บัดจับเบิ่งหัวแก๊สบัดคุโคบโลด แบบว่ามันอันนี้เด้ อันเขามันเป็นแบบว่าตัวรอง เป็นแค่แบบประกอบ มันเป็นอันนี้ซื่อเนาะ สนิมกินแล้วมันก็หลุดออกเลย เพเป็นยวงเลยจ้า สิได้ซื้อใหม่อยู่ไสเด้ เมื่อย สิได้กินข้าวบ่ หาซื้อเหล็กไฟมาดังไฟก่อนบัดนี้ ซื้อไฟแช็กมาดังไฟ กำลังว่าสิทอดไก่ <coughs> นึ่งข้าว ช่วงนี้กินข้าวเหนียว เพราะว่าข้าวเจ้าเบิด <coughs> นี่หลุดออกเป็นยวงเลย หัวมัน หัวมัน อันนี้เด้ หลุดโคบออก เฮ้ย บ่กล้าใส่ต่อแล้ว มันหลุดออกเบิดแล้ว นี่ไงเด้ ซื้อกับ <coughs> 1,000 บาทพุ้นเด้นี่นะ หัวเดียวนี่ 1,000 บาท ช่วงนี้กินข้าวเหนียวไปก่อนจ้า หิวข้าวกะหิว สิได้ดังไฟนึ่งข้าวแล้ว หากะแปงอันนี้แล้ว ไปแปงไอ้แยง แปงแยงข้างสวน ย่านปลาปีน ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ จ้า แจกันดอกไม้ข่อย ดอกไม้ที่เก็บมาแต่ท่งนาได้เด้อนะ แจกันดอกไม้ แดดก็เริ่มออกมาแล้วพี่น้อง <coughs> นี่ โอ้ เซ็งเลยแก๊สเพ กำลังว่าสินึ่งข้าว กำลังว่าสิทอดไก่ เข้าไปในบ้านก็หาซื้อไอ้ไฟแช็กมาดังไฟ ได้นึ่งข้าวกินแล้วจ้า กินข้าวเหนียวช่วงนี้ค่ะ ข้าวเจ้าเบิด ข้าวเจ้าเบิด ช่วงนี้ประหยัดกินข้าวเหนียวค่ะ จะได้ไม่ต้องซื้อ เตาแก๊สกะเพพี่น้องเอ้ย กำลังไปเปิดแก๊ส สิจูดแก๊ส กลิ่นแก๊สคือเหม็น แต่ว่าก็เลยปิดหัว เปิดเบิ่งเพิ่นว่าคุโคบโลด แต่ว่าไอ้ต้นอัน มันเป็นแค่อันสแตนเลสคือสังกะสีนะ มันเข้าขี้สนิมแล้วมันน็อตมันขาด น็อตมันหลุดๆ ออก หัวหลุดออกไปแต่หัว ยังหลุดไปแต่หัว ก็เลยบอกสิได้ซื้อใหม่แหละ ซื้อมาตอนนั้น 1,000 กว่าบาทจ้า นึ่งเตาไปก่อนนะคะ นี่กำลังขึ้นอายแล้ว นี่พี่น้อง บรรยากาศหลังฝนตก วิวก็สิประมาณนี้ วิวประมาณนี้แหละจ้า ฝนตกบ้านเรา สิทอดไก่พี่น้องเอ้ย สิทอดไก่กับตำหมากถั่วที่สาววันเอามาให้หั่นแหละ ไก่อยู่ในตู้เย็น ไก่ที่นางฟรีซไว้นะ นี่ค่ะ ของที่เฮาแช่ตู้ฟรีซไว้นี่ เวลาเฮาเอาออกมากินกะแบบว่า อันนั้นคือเก่าเด้อพี่น้อง ยังสดคือเก่า ว่าตู้ฟรีซความเย็นมันถึงเนาะ ตู้ฟรีซความเย็นมันถึง บรรยากาศบ้านเรา วันนี้เราจะกินข้าวอยู่หน้าบ้าน บรรยากาศวิวดีๆ พี่น้อง อากาศบ้านเราก็วิวดีส่ำนี้ละจ้า โอ้ย สั่งเตาแก๊สเพเด้ ซื้อก็ 1,000 กว่าบาทพอดีนะ หัวมันนะ มันเป็นอันนี้บางๆ เนาะ เป็นสแตนเลส แล้วก็แค่จอดหน่อยๆ หนึ่ง ฮอยจอดมันขี้สนิมกินแล้วมันขาดก็แล้ว ความร้อนกับขี้สนิมเผา เฮ็ดก็เฮ็ดบอบบางโพด สมราคาไปแล้วเนาะ คันอยากได้ดีๆ ก็ต้องเอาราคาดีๆ บรรยากาศ วันนี้เราจะกินข้าวหน้าบ้านนะคะ ข้าวหน้าบ้านชิวๆ นั่งชิวๆ หน้าบ้าน ไก่กะสิทอด ไฟกะสิม้างจ้า ไฟข้างหน้ามันบ่หุ่งก็เลยม้างพี่น้อง ม้างออก เบิ่งเด้อ เหตุผลอันบ่หุ่งนะเพราะอีหยัง นี่ แมงไม้ เบิ่ง แมงไม้ ป๊า มันเข้าทางใดวะ เบิ่งนี่ นี่ มีแต่แมงไม้นะ มันเข้าทางใด นี่ บัดนี้ไฟมันบ่ทะลุติ ม้างออกแล้วสองอัน เหลืออันริมสุด ไก่ก็สิทอด ข้าวก็บ่ได้กิน <laughs> ม้างเองเลยจ้า ที่ขาเบิ่งแหน่ สะพอแมงไม้มันหลายเนาะ ไก่ข่อยเริ่มเหลืองแล้ว ไก่ข่อยเริ่มเหลืองแล้วจ้า มันต้องแบบว่า อยากให้ไก่สุกเนาะ กรอบทั้งนอกกรอบทั้งใน เราต้องทอดไฟอ่อนๆ ทอดไฟอ่อนๆ แล้วไก่จะสวยเหลืองสวย แล้วก็สุกทั้งนอกทั้งใน จะกรอบดีด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะไปตำมะโถ ตำมะโถค่ะ ตำมะโถมากินกับไก่ทอด เหลืองงามแล้วจ้า ทอดไฟอ่อนๆ มันจะได้เหลืองงามๆ กรอบนอกนุ่มในจ้า แซ่บๆ นะคะ มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆ บ้านเฮา อร่อย อร่อย อร่อยจ้า ทอดไก่กับตำมะโถ สำบายดีนะพี่น้อง ไก่ทอด ไก่ทอด สวยๆ ตำหมากถั่วปี มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ ไก่กรอบแซ่บขนาด กรอบแซ่บขนาด ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง